ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระปลัดศิริชัย ทานวโร ท่านประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นใจให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 พิธีถวายกองบุญเครื่องอุปโภคบริโภค และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และสวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย และในการนี้พระอาจารย์สรุต ณัฐิโก ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญและสร้างบารมีอย่างมีความสุขค่ะ